ดีค่ะท่านผู้ปกครอง สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วกับคุณครูแอนอนุบาลสองทับสองนะคะ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สิบห้าหน่วยประสาทสัมผัสนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องการดมกลิ่นค่ะ ประจำวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนคุณครูอยากให้นักเรียนดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ โดยการใส่แมส เว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร ล้างมือบ่อยๆ หรือล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ คำถามเด็กๆคิดว่าเราใช้อวัยวะส่วนใดในการดมกลิ่นคะ เด็กๆช่วยคุณครูตอบด้วยค่ะ ทบทวนคำถามอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆคิดว่าเราใช้อวัยวะส่วนใดในการดมกลิ่นคะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก เก่งมากเลยค่ะ จมูกนั่นเองอ่าเวลาเรานักเรียนไปดูหน้าที่ของจมูกกันนะคะ จมูกมีหน้าที่อะไร อ่าดมกลิ่นหอม กลิ่นหอมของดอกไม้ อ่าของน้ำหอม กลิ่นเหม็น กลิ่นเหม็นของอะไรคะ อ๋อของขยะของอาหารที่เน่าเสียแล้วเองนะคะ ต่อไปกลิ่นต่างๆได้แก่เช่นกลิ่นผักและผลไม้กลิ่นอาหารต่างๆที่เราชอบรับประทานกันนะคะ ไปต่อกันเลย โอเค งานท้ายคลิปหน่วยการเรียนของวันอังคารวันนี้นะคะคุณครูให้นักเรียนนัก วาดรูปจมูกของตัวเองตามจินตนาการลงในสมุดเล่มสีชมพู และระบายสีให้สวยงามและส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ต่อไปเลยค่ะแบบฝึกหัดเล่มสีชมพู วันนี้คุณครูให้นักเรียนเขียนพยัญชนะตัว ออ่างเนืองนองนั่นเองค่ะ ต่อนะคะแบบฝึกหัดเล่มสีชมพูภาษาอังกฤษ เล่มนี้นะคะ อ่าวันนี้เขียนตัว B พูดตามครูค่ะ B B bird นกตัว B พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะคะ อ่าแบบฝึกหัดคัดตัวเลขค่ะ วันนี้คุณครูให้นักเรียนแบบฝึกหัดคัดตัวเลขให้เขียนตามรอยเส้นปะเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดแล้วก็เลขแปดไทยค่ะ โอเคคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะเด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้คุณครูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ